สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์อีกครั้งในสัปดาห์นี้นะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็เปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ เปิดกล้องแล้วก็ปิดไมค์เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะครูจะทำการเช็คชื่อนะคะ ใครที่อ่าได้ยินชื่อตัวเองแล้วก็ขานรับนะ ส่วนอ่าเด็กคนแรกเลยเด็กชายเจษฎานครโสภาเด็กยังไม่มาใช่ไหมคะ เด็กชายพีรพลนวลสว่างค่ะ
มาครับ
นะคะค่ะ ต่อไปเด็กชายอภิชาติสงวนรัตน์ค่ะ
มาครับ
เด็กชายปิติสิทธิค่ะ
มาครับ
เด็กหญิงวรัตยาข้อยุ่นค่ะ
มาค่ะ
อ่าเด็กหญิงอาริสราอินทเกตค่ะ
มาค่ะ
เด็กหญิงสุกัญญาลายเมฆค่ะ
มาค่ะ
อ่าเด็กชายธีรวัฒน์วีรวัฒน์ลีทองค่ะ อามใช่ไหมคะยังไม่มาโอเค ถ้าเพื่อนเข้ามาแล้วค่อยให้เพื่อนแจ้งคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมีเกมมาให้เล่นนะคะ เดี๋ยวอ่าในเกมนี้ในครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเรียนกัน เป็นเกี่ยวกับอ่ามารยาทอะไรคะในครั้งที่แล้วจำได้ไหมเกี่ยวกับการเดินการยืนแล้วก็การนั่งใช่ไหมคะ แต่ว่าก็จะเป็นเกมลักษณะเดียวกันก็คือครั้งก่อนจะเป็นเกมอ่าให้เติมภาพให้แต่ว่ารอบนี้นะคะอ่าคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันจำภาพทั้งห้าภาพนี้ไว้นะคะ ช่วยกันจำไว้ดูภาพที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราเจอกันใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการสวัสดีทักทายกันนะคะ ส่วนในภาพที่สองเห็นไหมคะสองเป็นคุณครูให้ขนมนักเรียนหรือว่าให้ของขวัญนักเรียนนี้นะคะ เราก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณคุณค่ะขอบคุณครับ แล้วก็อันที่สามนะคะ ก็จะเป็นการขออนุญาตนะคะ เป็นการขออนุญาตมีคุณครูมีคุณครูยืนอยู่ข้างๆฝั่งนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนอาจจะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหรือว่าดื่มน้ำนะคะ ก็ขออนุญาตแล้วก็ในภาพที่สี่นะคะ อาจจะเป็นนักเรียนคนใดคนหนึ่งอ่าไม่ทันระวังนะคะ ก็เลยเดินชนผู้ใหญ่ ฉะนั้นเมื่อเดินชนผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องขอโทษนะคะ แล้วก็อันที่ห้าเลย เมื่อเราเดินผ่านผู้ใหญ่สืบเนื่องมาจากที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ในคาบที่แล้วอ่าเป็นการเมื่อเจอเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เราก็ต้องก้มศีรษะเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะอ่าให้เด็กๆจำภาพนี้ช่วยกันนะคะจำภาพนี้ช่วยกัน ต่อไปคุณครูจะมีเกมให้เล่นอ่านี่เกมทายซิอะไรเอ่ยจากอ่าจากภาพที่ดูเมื่อกี้ให้นักเรียนเลือก เลือกแผ่นป้ายค่ะ เป็นเกมเขาเรียกว่าเกมเปิดแผ่นป้าย อ่า ให้นักเรียนเลือกเลือกมาหนึ่งแผ่นป้าย อยากเอาเบอร์ไหนคะ แผ่นป้ายไหนดี
หกค่ะ
หกนะคะหกปึ๊บ อ่า รู้หรือยัง รู้หรือยังว่ามันเป็นรูปภาพอะไรเมื่อกี้ที่เราดูกัน อ่า ใครตอบได้ ใครตอบได้จำอ่ะ รู้ยังถ้าไม่รู้ เปิดแผ่นป้ายไหนอีกดีคะ
ห้าค่ะ
อ่าห้านะคะ อ่า เห็นขนาดนี้แล้วรู้หรือยัง เปิดไมค์นะครับ ใครตอบได้เปิดเลย
ให้ของค่ะ
ผู้ใหญ่ให้ของค่ะ แล้วก็ขอบคุณ
ยังไม่ถูก โอ้โห ยังไม่ถูกอะไร ภาพอะไรสะอะไร ได้ดูภาพไหมเมื่อกี้ที่คุณครูให้ดู สะอะไรคะ
สวัสดี
อ่า สวัสดี ถูกต้อง สวัสดีนะคะ นี่ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ใครตอบคะ วรัตยาใช่ไหม
หนูค่ะ ค่ะ
อ่าครูบวกครูบวกดาวให้หนึ่งอ่า ต่อไปมีอีก มีอีก ทายซิอะไรเอ่ย อ่า เปิดแผ่นป้ายไหนก่อน เอาแผ่นป้ายไหนก่อนคะ
เลขห้าค่ะ
อ่าเลขห้าปุ๊บ รู้หรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้เอาแผ่นป้ายไหนอีก
เดิน
แผ่นป้ายไหนอีก
การพยุงผู้ใหญ่
เด็กตามผู้ใหญ่
ใช่ค่ะยังไม่
เด็กเด็กวิ่งตามผู้ใหญ่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ เราต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ ถ้าเด็กวิ่งชนผู้ใหญ่
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ถูกต้อง ขอโทษนะคะ อลิสลานะคะ อ่า เหลืออีกภาพสุดท้าย ภาพสุดท้าย อ่า เปิดแผ่นป้ายไหนก่อน
แปดค่ะ
แปดปุ๊บ รู้หรือยัง อ่า ถ้ายังไม่รู้ผู้ชายไม่มีเสียงผู้ชายเลย ไหนคุณครูขอเสียงนักเรียนผู้ชายหน่อย เอาแผ่นป้ายไหนดีคะ
หกครับ
อ่าหก เปิดอีกไหม เปิดอีกไหม
เก้า
เก้าครับ
เก้า
เอาเก้า
รู้หรือยังคะ
ยืนคุยต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ
ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่
ยืน
เป็นเด็กผู้หญิงกับอาจจะเป็นคุณครูผู้ชาย เมื่อต้องการออกไปด้านนอก เมื่อต้องการออกไปด้านนอก เราจะพูดว่าอะไรคะ
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตนะคะ นี่ไง ขออนุญาต ที่ใครตอบนะ
หนูค่ะ
อ่ะวรัตยาใช่ไหมอ่า ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครับนะคะ สิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องมารยาทในการไหว้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะอ่าได้ดูคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนใบความรู้คุณครูได้แจกไปแล้ว แต่ว่าคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปกันก่อนนะคะ ดูคลิปแล้วคุณครูจะมีคำถามแล้วจะได้คะแนนนะคะ ใครที่อยากได้คะแนนก็ตั้งใจดูคลิปนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสองยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่น สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ท่าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส
อ่าคลิปจบลงไปแล้วนะคะ คุณครูจะถามให้คะแนนก่อนแล้วกัน แล้วคุณครูค่อยจะอธิบายให้ฟังนะคะ การไหว้เมื่อกี้มีกี่ระดับ มีกี่ระดับคะ
สามค่ะ
มีสามระดับ
สามค่ะ
อ่าสามระดับ มีอ่ะตอบสามคนเลย ถ้างั้นระดับที่หนึ่งให้วรัตยาตอบก่อนว่า ระดับที่หนึ่งไหว้อะไรคะ
ไหว้พระค่ะ
อ่าไหว้พระอ่าระดับที่สองไหว้อะไรคะอลิสรา เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีสามระดับ เมื่อกี้เพื่อนตอบไปแล้ว ระดับที่หนึ่งระดับที่สองไหว้อะไรคะ
ผู้มีพระคุณและผู้สูผู้อาวุโส
อ่าถูกต้อง อ่าบีม แล้วก็สุกัญญาลายเมฆ ระดับที่สามไหว้อะไรคะ
ไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน
อ่าบุคคลทั่วไปและผู้เสมอกันหรือว่าเพื่อนเราก็ได้นะคะอ่ะก็คือการไหว้ระดับที่หนึ่งใช่ไหมคะหัวแม่มืออ่ะแล้วก็พนมมือขึ้นใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าให้หัวแม่มือจรดที่ไหนคะ
ยืนตรง
ระหว่างคิ้วใช่ไหมคะระหว่างคิ้วอย่างนี้นิ้วชี้แตะที่เหนือเหนือหน้าผากใช่ไหมคะอย่างนี้เห็นไหมที่ครูทำเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะ ส่วนระดับที่สองไหว้ผู้มีพระคุณหรือผู้อาวุโส ก็คือ หัวแม่มือจรดที่ปลายจมูกแล้วก็นิ้วชี้จรดที่ระหว่างคิ้วก็คือไหว้คุณครูไหว้พ่อไหว้แม่อย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้นะอย่างนี้ อย่างนี้นะคะอันนี้คือไหว้ระดับที่สองส่วนระดับที่สามเป็นการไหว้บุคคลทั่วไปหรือว่าเพื่อนกันนะคะก็คือไหว้ในลักษณะประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อ่า โอเคอันนี้คุณครูก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะคราวนี้ คุณครูจะแบ่งกลุ่มให้นักเรียนนะคะโดยให้นักเรียนค้ากันทั้งตามเพศแล้วก็อ่าเด็กที่เรียนเก่งปานกลางแล้วก็เก่งเล็กน้อยนะคะทุกคนเลยก็จะแบ่งให้เป็นกลุ่มละสี่คนนะคะ อ่ากลุ่มแรกนะคะกลุ่มที่หนึ่งธีรพล อภิชาติ อ่าวรัตยาแล้วก็วีรวัฒน์กลุ่มที่สองปิติ เจษดา อริสราและสุกัญญานะคะ ก็คือคุณครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะทั้งกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มสองสาธิตการไหว้สำหรับวันนี้จะเป็นการสาธิตการไหว้ให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูนะคะว่านักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงหรือเปล่าอ่าคุณครูให้เวลา ห้านาทีโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเอาสิบนาทีกี่นาทีคะเอากี่นาที
แค่นี้พอแล้วค่ะ
ห้านาทีนะคะอ่าเราก็ทำการ
ค่ะ
อ่าปรึกษากันผ่านไลน์หรือว่าผ่านกลุ่มเฟซเราเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวครูให้เวลาห้านาทีแล้วเราก็มาเจอกันโอเคนะคะ
ครับ
ครับปรึกษาการผ่านผ่านไลน์กลุ่มได้เลยนะคะคุณครูก็จะเริ่มการสังเกตการทำงานของนักเรียนนะคะแต่ละคนว่าได้ช่วยเพื่อนหรือเปล่า อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะทั้งสองกลุ่ม โอเคฉะนั้นคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มนำเสนอแล้วก็สาธิตการไหว้ทั้งสามระดับนะคะโดย ให้แนะนำตัวด้วยนะคะแล้วก็อ่ะเป็นกลุ่มหนึ่งก่อนเลยให้กลุ่มหนึ่งก่อนเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเริ่มก่อนเลยค่ะ
กราบเรียนคุณครูประจำรายวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งจะมานำเสนอ สาธิตการไหว้ทั้งสามระดับ มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง เด็กชายอภิชาติสงวนรัตน์ สอง เด็กหญิงวรัทยาข้อยุ่น สาม เด็กชายวิรวัฒน์ดีทอง และผมเด็กชายธีรพลนวลสว่าง การไหว้สามระดับ ระดับที่หนึ่งไหว้พระยืนตรงค่อมตัวลงพร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้หัวแม่มือจรดที่กลางระหว่างคิ้ว นิ้วชี้ที่เหนือหน้าผาก ระดับที่สองไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ยืนตรงค่อมตัวลงพร้อมกับพนมมือขึ้นไหว้หัวแม่มือจรดที่ปลายจมูก นิ้วชี้จรดที่ระหว่างคิ้ว ระดับที่สามไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ยืนตรงก้มศีรษะเล็กน้อย หัวแม่มือจรดที่ปลายข้างนิ้วชี้แตะที่ปลายจมูก กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่ากลุ่มที่หนึ่งจบลงไปแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนไหว้ถูกไหมคะเมื่อกี้ไหว้ถูกไหมกลุ่มที่สองเพื่อนไหว้ถูกหรือเปล่า
ถูก ค่ะ
No, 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 no.
อ่า ต่อไปกลุ่มที่สองพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมนะครับ
อ่า ครับ อ่าเริ่มเลยค่ะสำหรับกลุ่มที่สอง
กราบเรียนคุณครูรายวิชาที่เคารพวันนี้พวกเรากลุ่มที่สองจะมานำเสนอสาธิตการไหว้ทั้งสามระดับ มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง เด็กชายปีติสิทธิ สอง เด็กชายเจษฎานครโสภา สาม เด็กหญิงสุกัญญาลายเมฆ และดิฉันเด็กหญิงอลิสลาอินทเกต การไหว้มีสามระดับ ระดับที่หนึ่ง ไหว้พระยืนตรง พร้อมกับประนมมือขึ้นไหว้ หัวแม่มือจะหลดที่กลางระหว่างหาปลายคิ้ว นิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผาก ระดับที่สอง ไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ยืนตรงตัวกัน ตัวกลับประนมมือ หัวแม่มือจะหลดที่ปลายจมูก นิ้วชี้จะหลดที่ระหว่างหางคิ้ว ระดับที่สาม ไหว้บุคคลทั่วไปและผู้เสมอกัน ยืนตรงก้มศีรษะเล็กน้อย หัวแม่มือจะหลดที่ปลายคาง นิ้วชี้แตะที่ปลายจมูก ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมาก เก่งมากเลย กลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งเพื่อนไหว้ถูกไหมคะ เพื่อนสาธิตถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกเป็นไงสวยไหมเพื่อนไหว้สวยไหมเมื่อกี้
สวยค่ะ
สวยค่ะ อ่า ก็จบลงไปแล้วนักเรียน อ่า คนที่ไม่ได้สาธิตแต่ว่าก็ได้ช่วยเพื่อนๆทำงานอยู่ใช่ไหมคะ คุณครูก็เห็นอยู่ช่วยเพื่อนทำงานอยู่ อ่า คราวนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนได้เรียนรู้แล้ว แล้วก็รู้วิธีการไหว้แล้วทั้งสามระดับได้สาธิตแล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ นักเรียน เมื่อเจอผู้ใหญ่ก็ต้องไหว้ในระดับที่เท่าไหร่คะ เมื่อเจอผู้ใหญ่ ถ้าเจอผู้ใหญ่ ระดับไหนคะ ระดับที่สองใช่ไหมคะ
ลาด ค่ะ
ถ้าเจอพระสงฆ์
ระดับหนึ่งครับ
นะระดับหนึ่งนะคะ ตอบแค่นี้คุณครูก็ให้ดาวแล้ว ให้อภิชาติโอเค แล้วคราวนี้ก็ระดับสุดท้ายเมื่อเจอเพื่อนๆหรือว่าเจอบุคคลทั่วไป คือระดับไหนคะ
ระดับที่สามค่ะ
อ่าระดับที่สาม อ่าโอเค เก่งมากเลยอ่ะคราวนี้เป็นงานใบงานเดี่ยวนะคะ ก็คือให้นักเรียนเลือกคำเลือกคำต่อไปนี้แล้วโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ ก็อ่านข้อความแล้วก็ตรงไหนที่เป็นข้อความในการไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้พระสงฆ์แล้วก็การไหว้บุคคลที่เสมอกันก็โยงไปหากันนะคะ เข้าใจไหมคะ หลังจาก
เข้าใจค่ะ
ให้นักเรียนนำใบงานนี้ทำเสร็จแล้ว ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่คุณครูทำลงไว้นะคะ ถือว่าจะเป็นการส่งงานเสร็จสิ้นนะคะ
คะ
แล้วก็อ่า ใครมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าในเรื่องนี้ ในเรื่องที่เราเรียนมา
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครสงสัยใช่ไหม สามารถนำไปปฏิบัติได้ไหมคะดีค่ะ
ได้ค่ะ
สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ แล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้คุณพ่อคุณแม่ได้ทุกวันนะคะ นักเรียน อ่างั้นหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนเคารพ
ขอพาพา คุณ คุณ
โอเค